อยู่ต่างจังหวัดหาของกินง่ายๆมากเลยค่ะทุกคนนี่เป็นข้างเหมืองนะคะ ทางไปโคกเขาค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะมาหาของกินง่ายๆ วันนี้เราจะทำผัดกะเพรานะคะ นี่คือกะเพราริมทางค่ะทุกคน แบบ Amazing มากเลย อันนี้ก็จะเอาไปปลูกนะคะ ขนาดหน้าแล้งขนาดนี้นะคะกะเพรายังแบบสวยงามมากๆเลยค่ะ งามมากๆเลยนะจ๊ะ เราก็จะมาเด็ดตรงยอดค่ะ ไปทำ ผัดกะเพราพริกแกงกันนะคะ วันนี้นี่ค่ะทุกคนเด็ดง่ายๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เด็ดกิ่งให้แตกงอกออกมาใหม่นะคะ เพื่อที่จะมาเก็บ หรือว่าแบบให้คนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ได้กินนะคะ กะเพราริมทางค่ะทุกคนงามมากเลย นี่นะคะ ก็พามาเที่ยวชนบทนะคะ ที่บุรีรัมย์ค่ะทุกคน นี่คือ ข้างหลังนะคะ วิวข้างหลังค่ะ นี่ค่ะกะเพราที่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดนะคะนี่ สุดยอดจริงๆค่ะ อาหารนะคะ ที่ทุกคนชอบก็คือกะเพรานั่นเองค่ะ ทุกคนนี่เป็นกะเพราสีม่วงนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องซื้อนะคะ ชีวิตในชนบทค่ะทุกคนสวยงามมากๆค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่ไปเลย แค่นี้แหละค่ะ พอประมาณนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้ ทุกคนได้มาเก็บกันนะคะ บ๊ายบาย